ฟักทองนี่ผมว่าเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรดีมากเลยครับ คือมันผลผลิตสูง ใช้ปุ๋ยนี่ก็ใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณทุกอย่างเลย
ครับ
ปีกายนี่ผมได้เก้าแสนกว่าปีนี้ก็จะเอาล้านกว่านั่นแหละ
ครับ ครับ สวัสดีพี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรชั้นเซียน อยู่กับผมนรกรบุญรอด พนักงานฝ่ายการตลาด เขตตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง วันนี้เรามาอยู่กันที่อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด มาเยี่ยมชมสวนฟักทองนะครับ พร้อมเจาะลึกเทคนิคชั้นเซียน แต่ก่อนจะไปพบกับเกษตรชั้นเซียนของเรา เราไปพบกับนักวิชาการกันก่อน ไปดูกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์เกวลินศรีจันทร์ค่ะ ภาควิชาปฐพีวิทยาคณะเกษตรกำแพงแสน สำหรับแปลงปลูกฟักทองนะคะ จากพิกัดที่ให้มาค่ะ พบว่าเนื้อดินเนี่ยเป็นดินทรายเนื้อละเอียดค่ะ ซึ่งอาจจะมีปัญหาเรื่องของการระบายน้ำนะคะ ถ้ามีช่วงฝนตกชุกเนี่ยเรื่องการขังน้ำอาจจะต้องเป็นเรื่องที่พึงระวังค่ะ เพราะว่าฟักทองอาจจะไม่ได้ชอบการขังน้ำมากนักนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัมพรพรหมเกตหรือพ่อโฮ่ พ่อปลูกฟักทองมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้วครับ
ยี่สิบกว่าปีนะครับ ที่ปลูกอยู่นะครับมีทั้งหมดจำนวนกี่ไร่ครับพ่อ
ครับ ปลูกประมาณยี่สิบสี่ไร่
สำหรับการปลูกฟักทองเนี่ยใช้ระยะระยะการปลูกเท่าไหร่ครับ
ต้นต่อต้นนี่ประมาณหนึ่งเมตรครับ
ครับ
ระยะห่างนี่คือห้าเมตร
หนึ่งต้นนะครับ เอาไว้กี่ลูกครับ
เอาไว้แค่ลูกเดียวครับ
ครับ
ถ้าเปรียบเทียบแล้วเหมือนเราทานอาหารนี่แหละ
ครับ
ถ้าอาอาหารหนึ่งถ้วย ถ้ากินคนเดียวมันมันก็อิ่มเต็มที่ฟักทองก็เหมือนกัน
ครับ หนึ่งลูกหนึ่งต้นเนี่ยน้ำหนักเท่าไหร่ครับ
สูงสุดก็สิบเจ็ดกิโลครึ่งครับ
ครับ เทคนิคการให้น้ำนะครับ
การให้น้ำให้ระบบสายน้ำหยด ตอนเล็กๆพ่อก็ให้ไม่เยอะหรอกให้พอชุ่ม
ครับ พอชุ่ม
เว้นสองวัน
การให้น้ำไม่ให้นานไหมครับ
ประมาณสามชั่วโมงต่อสี่ไร่
ครับ จนถึงระยะการเก็บเกี่ยวนะครับ
ครับผม
มีการเทคนิคให้ปุ๋ยยังอย่างไรบ้างครับ
เทคนิคการให้ปุ๋ยนี่คือก็จะให้ปุ๋ยทางดินคือลาดปุ๋ยแล้วก็มูลขี้ไก่
ครับ
รองพื้นด้วยซันแม็กปุ๋ยนี่ก็ใช้รุ่งอรุณสูตรสามสิบ
ครับ
ยี่สิบ ศูนย์
สามสิบยี่สิบศูนย์นะครับ แล้วก็ไถกบ
รองพื้นไถกบ
ค่อยปลูกนะครับ
ครับผม
หลังจากนี้มีการใส่ปุ๋ยอะไรเพิ่มไหมครับ
ถ้ามันต้นขึ้นใหญ่ขึ้นมาสักหน่อยเราก็จะรองพื้นข้างขุมนี่ด้วยยี่สิบ แปด ยี่สิบแล้วก็ผสมด้วยไฮแม็ก
พื้น ครับสองสูตรนี้ใส่ช่วงอายุฟักทองประมาณกี่วันครับ
ประมาณสิบห้าวันหลังจากนั้นก็ใส่ระบบน้ำหยดไปกับน้ำเลยหนึ่งอาทิตย์ต่อครั้ง
อ๋อ หนึ่งรอบ ทางระบบน้ำหยดเนี่ยพ่อใช้ปุ๋ยสูตรไหนครับในการให้
สิบหก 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 ให้ไปเรื่อยๆจนจนถึงจะจะ
ให้ไปเรื่อยๆ จนถึงระยะเก็บเกี่ยวนะครับมีพบโรคและแมลงในในฟักทองบ้างไหมครับ
ใช่ใช่ครับ บางปีก็ก็มีเป็นใบหงิกหรือว่ามีแมลงเต่าทองนานๆปีจะจะมีปีนี้ทำง่ายแมลงก็ไม่ค่อยมี
ครับพบโรคใบหยิก ครับ แมลงไม่ค่อยมีครับ
โรคก็ไม่มี
และฟักทองที่พ่อเลือกใช้ปลูกนะครับ เป็นฟักทองพันธุ์อะไรครับ
ทองอำไพสี่สองหก พันธุ์นี้มันลูกโตน้ำหนักดี
ได้น้ำหนักดีนะ
เพราะพ่อค้าแม่ค้าเขาเขาชอบ
เคยเก็บผลผลิตของฟักทองพันธุ์เนี้ยครับได้ประมาณเท่าไหร่ครับ
หนึ่งกระป๋องก็ได้ประมาณสิบตันปีกายนี้พ่อปลูกแค่สี่กระป๋องก็ประมาณสี่สิบตัน
สี่สิบตัน
ครับ
สุดท้ายนี้นะครับพ่อมีอะไรอยากแนะนำกับเกษตรกรที่อยากจะปลูกฟักทองให้ประสบความสำเร็จอย่างพ่อโฮบ้างครับ
ฟักทองนี่ผมว่าเป็นอาชีพที่ทำรายได้ให้กับเกษตรกรดีมากเลยครับคือมันผลผลิตสูงใช้ปุ๋ยก็ใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณทุกอย่างเลยปีกายนี่ผมได้เก้าแสนกว่าปีนี้ก็จะเอาล้านกว่านั่นแหละ
ครับ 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 ขอบคุณความรู้ดีๆจากพ่อโฮมากครับ หลังจากนี้ไปฟังข้อมูลจากนักวิชาการกันครับ
ในการใส่ปุ๋ยค่ะถือว่าโอเคอยู่แล้วค่ะช่วงแรกเป็นการใส่ปุ๋ยรองก้นหลุมนะคะเพื่อพัฒนาลำต้นแต่ถ้าจะให้แนะนำเพิ่มเติมอาจจะปรับเพิ่มสูตรเสมอ สิบห้า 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 ลงไปด้วยในการรองก้นหลุมนะคะอาจจะทำสลับขอบเว้นขอบก็ได้ค่ะส่วนในช่วงที่สองค่ะที่เป็นการเติมไนโตรเจนสูงกับมูลไก่ก็ถือว่าเหมาะสมค่ะเพราะว่ามีการเติมอินทรีย์วัตถุด้วยซึ่งถ้าให้แนะนำอยากให้ใช้เป็นปุ๋ยหมักมากกว่าในเรื่องของโรคใบหงิกใบงอค่ะซึ่งเชื้อสาเหตุของโรคนี้นะคะเกิดจากเชื้อไวรัสค่ะโดยปกติไวรัสเนี่ยจะไม่มียาฉีดนะคะมันจะไม่มีสารที่จะไปทำลายไวรัสได้วิธีการแนะนำค่ะคือให้สังเกตต้นค่ะถ้ามีต้นเกิดอาการของโรคใบหงิกใบงอเกิดขึ้นนะคะแนะนำให้ถอนต้นนั้นทิ้งค่ะแล้วก็นำออกจากบริเวณแปลงเพื่อไม่ให้ต้นอื่นติดโรคไวรัสตัวนี้ต่อซึ่งพาหะที่จะทำให้มีการนำเชื้อไวรัสจากต้นที่เป็นนะคะไปยังต้นที่ไม่เป็นเนี่ยคือแมลงหวี่เป็นการควบคุมที่ค่อนข้างยากค่ะ ในการแนะนำการปลูกฟักทองครอบต่อไปนะคะแนะนำให้ใช้เมล็ดฟักทองที่เป็นพันธุ์ต้านทานโรคค่ะจะช่วยยับยั้งให้ไม่เกิดโรคนี้ขึ้นค่ะส่วนแมลงในแปลงที่พบเป็นปัญหาก็คือกลุ่มแมลงเต่าทองนะคะ โดยปกติใช้สารเคมีฉีดพ่นก็ได้ค่ะหรืออีกทางเลือกหนึ่งที่แนะนำก็คือเป็นการฉีดสารสกัดธรรมชาตินะคะเป็นการไล่ค่ะอาจจะต้องใช้จำนวนครั้งในการฉีดบ่อยหน่อยนะคะซึ่งสารสกัดชีวภาพหลายๆตัวที่แนะนำนะคะก็จะมีหลากหลายสูตรด้วยกันค่ะยกตัวอย่างเช่นนะคะจะเป็นสารสกัดจากสะเดาก็ได้ค่ะสารสกัดจากใบน้อยหน่านะคะหรือบางตัวอย่างจะใช้น้ำส้มควันไม้นะคะประเด็นสำคัญคือต้องฉีดบ่อยนิดนึงเพื่อเป็นการไล่เต่าทองให้ออกจากแปลงฟักทองของเราค่ะ
วันนี้เราได้ข้อมูลกันไปเต็มที่เลยนะครับ ในตอนหน้าเราจะพาไปพบกับเกษตรชั้นเซียนท่านใด ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ช่อง YouTube และ Facebook รวยลั่นทุ่งรุ่งอรุณเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดข้อมูลดีๆสำหรับเกษตรกร สำหรับวันนี้ผมนารกรบุญรอดขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ